มาเรียนรู้เรื่องการบวกผ่านเสียงเพลงกันนะคะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ลูกแมวหนึ่งตัวเดินทางไป เหงาใจอยากมีเพื่อนร่วมทาง เห็นแมวอีกตัวเดินมา หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ลูกแมวสองตัวเดินต่อไป เจอบึงใหญ่อยู่ตรงกลางนา มีเป็ดสองตัวว่ายมา สองบวกสองเป็นสี่ ลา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 ว้าวว้าวว้าวทั้งสี่ตัวว่ายมาถึงเกาะ ดูเหมาะมันจึงนั่งคุยกัน ลิงหนึ่งตัวอยู่บนเกาะนั้น สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ทั้งห้าตัวนั่งอยู่ริมบึง มองลงไปในน้ำเห็นเงา เอ๊ะนั่นใครหน้าตาเหมือนเรา ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ
มาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันนะคะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของการบวก ไปเติมลงในช่องว่าง แล้วก็ให้โยงเส้นคำตอบไปในฟองอากาศของพี่ปากกระเป้าให้ถูกต้องนะ หนึ่งบวกหนึ่ง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ คำตอบคือ สอง จากนั้นเราก็จะต้องโยงเส้นไปหาฟองอากาศที่เป็นหมายเลข สอง ตามตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนทำแล้วก็อย่าลืมส่งไปให้คุณครูตรวจกันด้วยนะคะ รักดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ สวัสดี